ไป พอเป็นฝากเงินมาพันหนึ่ง เราซื้อเค้กให้มันเป่าเนี่ยมันให้เด็กน้อยม่วน
ให้เลยล่ะ
สิอยากไปได้บาทเนี่ย เห็นเขาถือกุญแจรถนะ ไป ไป
เด็กเลย
บ่ไปดอกลูกบ่ไปดอก
ไปยี่บ่ บายบายกัน
ทุจ้าก่อน
ทุจ้าก่อนได้ไหม
ทุจ้าไหม ทุจ้า จ้าสวยๆ
บอกพี่อิงกับพี่เอิงมากินเค้กแล้ว
ไปบายพี่อิงเฮ
ฝาทรงฝาใสมาไข่หมก บายบายก่อนฮะไปลงไปกันเด้อ ลงไปกันเด้อ ลงไปกันเด้อ ไปไปกัน
ซื้อน้ำสมสักหน่อยนะ
ไป ไปไปกัน
ปุ่มครับรถไปออก
ไป ไปอยังบ่ เฮ้ยบ่ให้ไปแล้ว บ่ไป บ่ไป
เรียน
ไปลงไปพ่อเหรอ นั่งซ้ำนี่ ไป
มา
บ่ไปดอกลูกบ่ไปดอก
มา มา
ไปไปหายาไป
ว่า
มา
ไปหายาไป อืม
มา มามา
โอ้ย
ไปเปิดประตู
ไปลูกไป
ไป
มา บ๊ายบาย
บ๊ายบายกัน บ๊ายบายกันเลย ไปกัน
ไปไปไป
ไปเลยเด้อ สวัสดีพี่น้องครับตอนนี้อยู่ในเมืองแล้วครับพี่น้อง มาซื้อมาซื้อเค้กให้ร้านครับ อยู่ร้านน้องรัก พอเพิ่นฝากเงินมาให้นะครับอยากให้ซื้อเค้กให้ร้านเพิ่นนะครับเอ้ยให้ลูกเพิ่นครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งเค้กกันครับ ปอนสามร้อยหกสิบนะครับ ปอนสามร้อย อันนี้เคฟเค้ก เอาแบบใดละดี เอาตัวใดน้อดี
บัว
เอาพี่น้องตอนนี้มาฮอดบ้านแล้วนะครับ ตอนนี้ก็สิห้าโมงแล้วเดี๋ยวสิได้ไปซื้อหมูกระทะพี่น้องอยู่บ้านข้างๆนี่ล่ะห่างกันประมาณหลักหนึ่งขับรถมอเตอร์ไซค์ไปครับก็สิน้องชายโอนเงินมาพันหนึ่งซื้อเค้กไปละสามร้อยนะครับ แล้วก็เหลือนั่นก็สิไปซื้อหมูกระทะเพิ่นว่าซื้อแนวพ่อแม่อยากมาให้เลากินนำนะจักสิซื้อหยังครับ ซื้อหมูกระทะนี่ล่ะครับ มาสู่กันกินนะครับ สู่เรือนข้างข้างกินนะครับ ปะเดี๋ยวมันสิค่ำพี่น้องซื้อว่าสิซื้อ เขาขายเป็นโลครับ โลละสองร้อยก็สิซื้อสามโลนะครับ พอดีก็หกร้อยปะครับพี่น้องครับไปซื้อมาแล้วนะครับ มาพี่มาพี่ชุดหมูกระทะนะครับ อันนี้ชุดเด็กน้อยครับ มีของกินเล่นหลายๆชุดละสองร้อยเบิดนี่หกร้อยครับ ให้ในกันในในกันตบมือแปะตบพุงเป๊ะๆไหมตบพุงเป๊ะๆกันตบพุงเป๊ะตบพุงเป๊ะๆตบพุงเป๊ะๆเออไปไปกินข้าวอาบน้ำก่อนไปถาหมู่เขาปะตอนนี้ก็ห้าโมงกว่าแล้วครับห้าโมงครึ่งแล้วเดี๋ยวสิไปกินข้าวเนาะอาบน้ำเนาะกินข้าวอาบน้ำเนาะ
อายอาย
อยากกินหรือยัง
อยากกินแล้วค่ะ
ก่อไฟ
ไม่ขีดไฟอยู่ไหนคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลงก่อให้
ไฟแช็ก
อยู่ในนั้นแหละถ้าเตรียมสถานที่แหละนะครับ เด็กๆหิวข้าวแล้ว
ว้าย
ป๋าเด็กน้อย ว่าสิบ่มีเด็กน้อยเต้
เจ้าภาพไปยังไง
ไปยังระบาดเนี่ย
ไม่แม่มา
ม่อนม่อนเป็นไรม่อนม่อน
บ่เห็นยา
กินใช่ไหมข้าวปุ้น ปะนุ่ง ข้าวปุ้นน่ะ บัวข้าวปุ้นมากินไหม ข้าวปุ้นน้ำยากะทิด้วยนะ
จ้า
ไฟได้ไหนไฟไฟ
อันนี้ บ่เผ็ดดอก
ไฟไฟ ไหล
เจ้าของวันเกิดเป็นใส่สุดเอียงบ่
กินบ่เบิดเด้อว่าเด้อ
อิงมันควันอิงอย่าไปอิงอิงอย่าไป
อ้าวพร้อมหรือยัง
มาเพิ่มไหมมาพี่
ทางไหนอ่ะทางนี้ดิ
ไป
ทางนี้
แพ้ไหมไปไปป้ากับน้องไป เรียบร้อย
เอามา เอาอิง
เรียบร้อย
สองกล้องให้นาตีดู
อ่ะ Happy birthday เร็วๆอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ถูก
ร้องเพลงเร็วๆไป
มาร้องเพลงให้น้อง
อ้าว Happy birthday to you Happy birthday to you อ้าวเครื่องร้อง Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to
ไปไปร้องกับน้องไป
Happy birthday
ไปเพื่อไหม
Happy birthday Happy birthday
ไปบัวพาดไปนะ
Happy birthday to you
เย้
เป่าเทียน
มันสิหยุมอีกเด้
จับมือไว้จับมือไว้เอ้า
เอาว่ามันเป็นดอก
เอ้าเอาไปเอื้องเป่าแทน
เอาอิง
เอาอย่าหันหัน
เป็นห่วงนี่แหละ
อืม
ไปเอามีดมาปาดด่านเนี่ย
เรียบร้อย
เด็กๆจัดการ
อ่ะปาดให้เอาโบปาดให้
อยากกินเลย
เออกินซะ
เออกินซะกินซะ
เซอรี่ขออยากกิน
มันบ่
บ่กินดีกว่า บ่กินดีกว่า
นี่มันเป็นน้ำตาลเลยนี่
เอาแค่ไหมกินดีๆลูก
มันแสบบ่เชอรี่ นี่อัด ลูกหลานแต่ละคนกัน
ดูด้วยกันดูด้วยกัน
อันนี้ลูกจีน กินบ่ลูกจีนเด็ก
เออเอาเชอรี่เอาเนี่ย
ซ่อนอยู่ทางล่างอ่ะ
น้องแพรไหมอุ้ย เดี๋ยวป้าทำให้
เริ่มก่อนเพื่อนเลยเหรอลูก
ไปจิกง
นะพี่เพชรกินกับน้องอ่ะ
เอาซ่อนมา
แล้วสอนนะ น้องอิงเอามา อิงมาเอาเค้ก เอาไปให้แม่แอมกับพ่อตั๊กด้วยนี่เอาไป อับด้วยเอากินกับพี่เพชรนี่ไปเอาช้อนมา
ไปไปกินกิน นั่นซ่อนนั่นซ่อนแพ้ไหมนั่นซ่อนให้ยายเอาซ่อนให้
แพ้ไหมไปเอาช้อนกับยายมาลูก
ยายเอาซ่อนให้แพ้ไหมแน่นั่น
เอาอุ่นเอาไปให้ยายหนิงด้วยแพ้ไหมได้ระบอก ก่อนหลายๆมากินเค้กเร็วหลายอันเอามาอันเจ้าอัน ทำไมแค่นี้ล่ะลูก
ยายเอามา
เอามาหลายๆอัน
เอาเอาหนูยังไม่อันนี้เอาไปให้ยายหนิงนู่นยาย
หากินกินกิน
หูอือ
อ่ะ
หูปิด
น้องเอิงไปเอาช้อนไปลูกไป
ไก่
อันนี้ไง ได้ค่ะได้ค่ะอ่านี่ หนูจะไปกินกับใครกินกับยายรัตไหม
ไปกินกินกิน เอาคือว่าตั้งหมูกระทะละบาทเนี่ย
เออกูละ
กินข้าวปุ้นกะสิแล้วเด้อบาทเนี่ย
อย่าไฟไฟได้ลูกไฟลูกดี นี่ต้องเทียกอะ
มามาพี่มามาหาลุงพี่มา
ไปหาลุงเร็ว
หัวกระหยอง
เอาเอา
หาลุงหาลุง หาลุง
โอ้ยหัวยอมนี่เขาประดัง
มัดผมไม่ไหวเอามัดผมไม่ไหว
โอ้ยใกล้หมูกระทะเนี่ยเอามาทีเนี้ย
เอามา
มานั่งตรงนี้ หยอกตั้งคืนนั่นล่ะ
จ้าจ้าจ้า
ไปตามอัน อันแรกเขาตั้งไว้บังไว้อยู่อันดอนเมืองฝรั่งสองโต
อันนี้อ่ะ เอา ยางอยู่ใส่ละโอนี่นี่
ไปกับบ่เห็น
อืม
มัดผมไม่ไหว
ไหนลุงอยู่ไหน
มาโลดมาโลด
อืมอืม
ดีเจ้าขึ้นทางกลางเมีย
อ๋อมีจะไปนั่งกับลุงร้อยได้ยัง รถมาลูกรถมาไม่
ระวังรถเด้อ
เบิ้งเด้อหนิงเบิ้งเนาะเบิ้งคนแน่ห้าผู้คบอันนั้น เออเออเออ
รถเค้กเอเลยอยู่บ้านไว้ผู้ใดกิน
อืม ส่วนเพิ่นโลดของโทรศัพท์ไผนี่
ต้องปล่อยนี่ละ ไว้ให้หลานมาเล่น ลอยมาเล่นอยู่ซะก่อนคนติดอยู่
สร้างกินหมูกระทะ
เออเอาให้ไปเล่น
นะ
กับแม่นะ
ใจสวยๆเบิ้ง
เอาสวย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 ๆทำไง
สวัสดีค่ะก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะเร็ว
อ่ะตัวพุงเป๊ะๆก่อน
ตบพุง
มาเอาว่าเป็นแนวจะไปชด
ระวังเด้อ
เดี๋ยวไปชดไม่ได้เลยรอดเดี๋ยวไปชด
นั่นนั่นนั่น
มาลูกนะนี่นี่อ่ะอ่ะพี่
นั่น ตัวพุงเป๊ะๆ ตัวพุงเป๊ะๆ
อ้าว โอ้ยเป็นแนวได้นอนนี้
มาโหลดมาโหลดมาโหลด นี่บ่หนิงออกไปแล้ว
ดื้อดื้อ
เอามาแข็งใส่
ทำไมติดยิบสวยจังเลย
เนี่ยไม่เกี่ยว
เล่นยัง
มาทำไมไม่ใช่เจ้านะ
เล่นยังไง
เอามาแล้วก็บอก
ฮะ
ก็หินเอาไปหยอกหยอก
ในในกัน
ก็ได้กินแบบ
ใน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  ง่ายดอกว่าแข็งแรงกันดอก
แล้วบอกว่าเราตายดอกเราว่าพี่นา
บายบายก่อน
บ๊ายบายค่ะ
บายบายค่ะก่อน
บ๊ายบาย
บายบายตบพุงเป๊ะๆก่อน
ตบพุงเป๊ะ
ตบพุงเป๊ะๆให้ลุงดูก่อนตบพุงเป๊ะๆอยู่ไหนพุงเป๊ะๆพุงเป๊ะๆยากาดยากาด
ๆเอาออกเนี่ยได้
ยากาด ยากาดที่ล่ะ น่านี่จะสิไปแล้วได้บ้าน
เอาสากคนเด้อ
บ่ไปข้าลุงก่อนเร็วๆบ๊ายบาย ตายจะของวันเกิดเอียงเนาะคือมาปิดแนวนี้บ้าน บ๊ายบาย คลิปนี้เสียไว้ก้อนทดีกันเด้อพี่น้อง ยังบ่หูเรื่องหูเล่าวเรื่องดอกครับ ซื้อมาเค้กให้เด็กน้อยกิน เอาไว้พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิพาเด็กน้อยไปนอนล่ะ หิวนมหรือยังคะ หิวนมหรือยัง นาน ไป